โอ้
ออกเลยออกเลย
พี่ไปแล้ว พี่ไปแล้ว กิ่ง
พี่ชินมันไม่ทัน
กิ่งเชื่อพี่ดิ
And get your hand off my hip and kiss my lips, kiss my lips, kiss me all over. Are you gonna take that risk, take that risk? 'Cause we're only getting older.
โอ้ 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 เออดีนะไม่ปั่น เออ เออ เอาเรื่อง เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร ไอสอง เนียนป่ะ ปลอมตัวเป็นเครื่องปั่นไฟ โอ้โห โดนแล้ว เออ โดนอีกโอ้สปินเบิร์ดว่ะ ยังว่ะ ยังว่ะ เสียงยังมาว่ะ ทุกคน เพื่อน อย่าเมิน อย่าเมิน เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god เนียน เนียนสุดๆ อ่อนสุดครับ อ่อนสุดอะไร เก็ตตู้จัง เจ็บทุกทางครับ เจ็บทุกทางครับ โอ้ เพื่อน กูจะไปฮิวที่ไหนวะเนี่ย
ล้มแล้ว
เออ ไม้ป่ะ ไม้ป่ะ
ไม้
ไม้อะไรล่ะ
กำแพง
ไม่มี
ไม้มี
ไม้มีอะไรเลย
ไม้มีไม้ มีแต่ฮูก
ไม้ช่วยได้ปะ
หายได้
<laughs> เฮ้ยมันมาแล้ว เอ้ยโดนจับได้
หรอ
ปลอมตัวเป็นเครื่องปั่นไฟก่อน โอ้ยโดนจับได้แล้ว
เนิร์ดทุดง
หรือทุก เนี่ยมันจองล้างแบบนี้พี่ก็ต้องจำชื่อไว้แล้วก็ทำบุญมาให้แล้วแหละพี่
เอาดิ เอาดิ ยังไงอะ เอาเพื่อนโดน รอดว่ะทุกคน
กินเลยยังพี่
นอนแม่ พี่ไม่มีไหนกลางอะช่วยได้ไหมเนี่ย
ขิงมีนาฬิกาแต่ว่าขิงไปไม่ถึงเพื่อนแน่เลยพี่ชิน
งั้นไม่ต้อง
ไปไม่ถึงเพื่อน
พี่อีกสะดุดมดแบบพี่
ใช่
มดเป็นคนผิดเนาะ
เพื่อนมาแล้ว
ขิง
ไป เลยไม่ต้องห่วงขิง
I am sorry สีดา ไปแล้ว
ไม่เป็นไร
หิวก่อนหิวก่อน
ไปเลย
หิวก่อน โอ้
ออกเลยออกเลย
พี่ไปแล้ว พี่ไปแล้ว ขิง
พี่ชินมันไม่ทัน
ขิงเชื่อพี่ดิ
เชื่อว่า
พี่มีสปิน
โอ้ ย
พี่มีสปิน
ที่ว่าเราจะล้มไปด้วยกัน
โอ้พี่ชิน
ขิงไปเร็ววิ่งขึ้นวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยไปเลยไปเลยประตูอยู่ไหนวะตรงไปตรงไป
ไปไงเยอะเนี่ย ประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหน
ไม่รู้ตรงไปฮิวก่อนไกลๆเลย
นั่นไงประตูพี่ชิน
ไปเลยไปเลย โอ้ดีนะมี
โอ้ย
balance landing เฮ้ยเฮ้ยกูไม่ไปแล้วกูเบรกแล้วกูกลับแล้ว
ยัง พี่ชินพี่ชินขิงถึงแล้ว
เพื่อนโดน
ขิงมีนาฬิกา
ชอนได้
And I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.